เดคือตลาดดิโตคิโต
ก็ละคือคือคือข้อมูลชา
我那个你那个还那个不会不过来呢？你家的啊个不晓得热着的的的了呢，啊个把个跑人生的来我考惯了喂，但我开的波啊，外头我考的毛的嘛喏，啊个
นี่มาว่าเรา
呃，你妈我话我个开的
ไม่เป็นยากกินหรอก
啊套里嘛喏，啊套里的给挂灯嘛，开灯没挂的灯没贴的哇，把他我包开的老背了喂，的啊个把个跑啊个。
กือมาเนาะกือบอกือว่าเวลาเดปกตัวเดญาเดเพลเนาะเอาไปปออแญญอโพไปออเลเดเดมโคจูแควอยู่กะเฮกวนตือเดสุเคเนาะปัวสุเคทีชาปปปใครแกเอาไปจอเดียวเดก็มามุยโตเนาะเยก็มาเอาไป จะก็พอมันเนี่ยกือเนาะกือบอกือว่าเฮกวนตือเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ จะพามาแกงเห็ดนะครับเห็ดขลำขเหลือง เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับแค่จะมากิน มาทำกับข้าวกินในกระท่อมแล้วก็มีแกงวันนี้ง่ายๆ เห็ด แกงเห็ดแล้วก็ จะมีไอ้ไข่เจียวนะครับแล้วก็ไอ้น้ำพริกปลากระป๋อง เดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยครับ เลยนะปุ๊บปุ๊บ เลยปุ๊บปุ๊บคือบอคือว่าไป เดี๋ยวคือตลาดดิโตคิโต
ยังมาที่หาดิเอ้ย
แกพอพอเล่เนาะว่าไปคือบอคือว่า เวลาเดี๋ยวคือตลาดดิโตคิโตเนาะ นะแกอัตลาท่าโอตนอเลยหน่อย อัตลาท่านาเกบ้านไม่บ่าเว มันเนี่ย ปติเคลละโอดดี เอาไปกระโบท่าเตโอเจเนาะ เอาไป ปฏิเคเตชวิลิเดี๋ยวแกแกเอาไปตาคาเดี๋ยวก็พอเอาไปเดี๋ยวคลโตเนาะเอาไปปกพอเดี๋ยวต่อพอหัวทีเลยเดี๋ยวต่ออยู่สไตล์มันเนาะ เวลาเอาไปแค่ก็เอาไป พอเราว่าเดี๋ยวปกอ้อเดี๋ยวมีเลยโกโก้เลยเลยปกอ้อโคก็เดี๋ยวมุขจุกยายปกว่าเราตีกละ แกบอกว่าชลจะได้ได้เอาไปอพออาจอชอดีเวลาเดี๋ยวเอาไปเตียมุยโตเนาะ แกปุ๊บปุ๊บจะได้ได้มาละมุย เลยเนาะ ชอดปามคาลีเนาะ โมโกเรบันดัน
นะครับผมจอชอดีนะ
แม่
จอเหลือว่าชอดีเสือเล่นมอเหลือ อย่าอย่าเท่าเลย
เลยนะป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 ะเพียงใหญ่เด้อ มวยต้นหล่อเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวตัวเจาะ แกปะปะปะอะไรปะกะ โตละชมวยซาเจนะปะมามวยซาอาบาตาเลยอาบบัมเดละปะมาปะพอพี อาบ ดีต่อเฮเจเจเรามาเนาะปะตะเพลอาบะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะใส่พริกนะครับแล้วก็เราจะตามเอาพริกไม่เยอะเราจะทำแบบ ซดน้ำ แบบเผ็ดพอดีพอดี แกปะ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 กะโตละอาบตะเจตะมวยเนาะปะโตละเวลาดูแค่ก็อาบปะกะ จ่อฮะ ตะไคร้ลบเหล็กกูชาบะบ้ามเดลว่าแค่ก่อนเนี่ยแม่ ปปุยตาบ่เนี่ยบ้าละมั้ง จอจอติเลนะมู แกแค่ลบแล้วล่ะ โอ้ยปะปะปะนะมูกุย แกปะปะปะเรามาชดเจ็บพอนะ เว้ย เราไปเจ็บ จัดเจ็บโอ้ คลอโตเจ็บโอ้เนาะ
嗯，啥了？
แต่ปกปะเบอร์ชัวโคตรที่น่ะปุ๊บปุ๊บ มิลี่มิลี่ปุ๊บปุ๊บเอ้ย แกปุ๊บปุ๊บปุ๊บตาตามีเลเลยหน่อย ตาใครวิลี่เวลาเลย ชาดิจอดมิลี่ เนี่ยเดี๋ยวโตเดวิลี่เนาะเวลาปกกรีละ ละเบลี่ แกปุ๊บปุ๊บยาละเนาะเว้ย เดี๋ยวนี้ไงว่ายามเนี่ยขี้กันละเว้ย
啊，
ลูกขี้ละอะละ เดี๋ยวจิ้มออละเมแล้วเราคอปวดยาเน่เน่
嗯，这个，
อุ้ยอ่ะ
嗯，我讲讲，我讲你当年把来把了考不会了那样嘛，啊，我讲你。
จิ้มบอล要如果这的老考了呢，不不不。嗯。哇，这叫那烧鸡不一样的木的不？
我跑较好喂，听阿木兰呢，那出了礼拜，我的。
你出来了呢？
วิโดลปอกขอบลน
ปอมแล้วนะ嗯，吃啥？啊啊！嗯，
คือแต่ละออดี้
ปะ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 
คือแต่ละออดี้ท่ออาหรือตั้งมาว่ายันมาที่จ่อยเลยเลยแล้วคือแต่ละออดี้โอ้หลมามา
น่ะอะลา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 วิกอมอลอติกลาเบ้อเบ้อเบ้อ
เนี่ย
อะไรพอกันใจเลยเอาอะไรอยู่ได้เนี่ยพอพอพอเอาปอกชีวิตว่าโอเคพอเรื่องงานพอได้เจอปอสมามาพอจะเลยยอวิ่งนะแล้วคือก็ยายหาเก็บพอรู้แล้วเคยนอนยอดอ่ะ
เจ้า
เจ้าอุปราชา เออวิพญาอืม
那个包括我那老了他我演了，
那个
啊，你个啥那个话，我ใคร
那哇，这啥不不不，不不。ตัวย้อนลั่นนะมูดว่าอ่า
那可别，没来个下过来可别了，没办法，没办。我是不去要喝水，我也。
เนาะ ยินนั่นเลยเนี่ยแบบเลยคือจะกาเจเนาะ
แล้วนั่นหันตัวเท่าเขาได้คือ
อืม
เดินยาวันเนี่ยกูเนี่ยเด็ก แต่ละปว่าแค่คนรู้วันใหญ่มาเออ
ราเดเนาะ
อะไร
อ่า กุตลาดิอะไรอะบอยปะปะเนี่ยเราก็โปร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 วิ่งไปพา เรื่องก็ปวิ่งว่าที่ขามาหาละ
บ้าก่อน
มาไม่ละ มาเลย บ้าละ อืม
ไม่อยากดูบัวบัวหรอกบัวบัววิ่งปะ
อย่าบ่เบื่ออย่าบ่เบื่อ
ที่ช้า
ไม่มีเงินเดียวอย่างเขา
ตามนะ อืม
พี่ชาพูดว่าบ่แก จะก็ชอบไม่ได้รับพูดว่านะว่า เวลาเดินประเทศเราแต่เลิกแค่ก่อนเลิกเอาแมวทีวีเนาะ แกพูดว่าบ่ว่าวีเลยเนาะเพียงไง เอาวีเลยเอาไปเด กาดตมาจ่าดอเลยเดแค่จะได้ได้กันเลยก็ ดอเลยเนี่ยมุกโลนะพูดว่าบ่ขอกว่าเราจะได้ได้ตั้งมูด จะได้ตั้งมูดวีเลยนี่ไงจะได้ได้เลยก็เนี่ยมุกโลกว่ากันเลย เอาไปกันเลยคืออะไรมันเนาะบัดเตก็เอาไปตามมีมีจ้าคือบ่คือ ยาเนาะขอกว่าไปเลยเฮกี้เฮบาละดะ เด บัจิบจิเพราะว่าเพราะว่าพอกว่าได้เนาะแล้วว่าเรากว่าได้เฮกี้เฮบาเลยไลค์ไม่เกแต่ไลค์แบบไม่เกว่าเรากว่าต่อไม่ได้ subscribe ไปเนาะไม่ subscribe ไปดีบ้านเนี่ยคือไม่ subscribe ว่าไม่ป่าเราแต่ว่ามูตึที่บ้านตลกคือชอบแบบมันเนาะเดี๋ยวมือพาตินเนาะเดี๋ยวเปิดแต่ที่บ้านตามูแบบผ้าจีเลยไป จะเจอเดี๋ยวจะป้าเรามามาเราบ้าเอาไปตัดต่อง่ายมั้ง เดี๋ยวไปแต่ที่บ้านได้แบบครอบเลยบ้านที่เตี้ยไปแต่ subscribe บ้านได้ดีบ้านเนาะเดี๋ยวจะไม่ subscribe บ้านเนี่ยที่บ้านที่ก่อที่ขอเรานี่เดี๋ยววิ่งว่าว่า เอาไปจะภาษาคือพอใจพาจีเลยเนาะแต่ไม่เอาไป มาไหนเลยเนี่ยตอนนะเขาเดี๋ยวทอดตอโพหรอทอดบ้านแล้วปะคือชาวได้อะปะคอเดี๋ยวตาปะคอกับกันမျိုးမျိုးအခုနေအဘအောဘာနီရတဲ့စာမလေးပေါ်ပေါ်အောဘာတဲ့ကတလာဒီအောဘာတဲ့ကဘောကဝါနော်နဘာချစ်လူချစ်ဖိုဘာချော်တေချော်တေလာလဲခရနီရိုင် ငါတဲ့အဘပကတိတော်လာလေခိဘလော့ယူဟာချိုကေပေါကွာတာဖိုကောကတဲ့နော်ဘိုင်ဘိုင်
บ๊ายบาย